สวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องวัฒนภักดีบารมีพระใหม่นะคะ ในวันนี้นะคะไมค์ก็มีวัตถุมงคลนะคะ มาแนะนำให้พี่ๆได้เลือกเก็บสะสมและก็ศึกษากันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่ไมค์นำมารีวิวนะคะ ยังคงเป็นรุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ ของวัดประดู่ฉิมพลีนะคะก็รุ่นนี้นะคะเป็นงานวัดจัดสร้างนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะมายมีการทำรีวิวเหรียญบูรณะอุโบสถแล้วด้วยนะคะเออก็คือ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ พี่ๆสามารถย้อนกลับไปดูนะคะ ที่คลิปนั้นได้นะคะ หรือจะกดที่มุมขวาบนที่หน้าจอนะคะ จะมีลิงก์ขึ้นมานะคะ มีรายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีการปลุกเสกนะคะ รายชื่อคณาจารย์ เกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกในวันนั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มายเคยพูดเกริ่นนำไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะว่ามายจะนำพระปิดตามารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ในส่วนของพระปิดตานะคะ ทางวัดก็จะปล่อยออกมาให้รับพระเนี่ยในวันที่ สิบ มีนาเป็นต้นไปนะคะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัฒนสูตรนะคะ โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์จำนวนเก้ารูปนะคะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์เป็นองค์ประธานสงฆ์ณศาลาวัดประดู่ฉิมพลีแขวงท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพนะคะ โดยในตลอดพิธีการปลุกเสกนะคะ ก็มีเกจิอาจารย์นะคะ ร่วมปลุกเสกมากมายถึงหนึ่งร้อยแปดรูปเลยนะคะ อาทิเช่นนะคะ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่อแอมวัดน้ำตก หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ หลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะ หลวงปู่บุญมา พระอาจารย์แก้ววัดตะโก จังหวัดอยุธยา ครูบาอริยชาติ หลวงปู่เปลวัดเจ็ดลูกเนินนะคะ แล้วก็มีหนึ่งท่านนะคะ เป็นฆราวาสหนึ่งเดียวนะคะ ที่ได้ร่วมปลุกเสกในพิธีนี้นะคะ นั่นก็คือท่านพ่อป่องน่วมมานานะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นพิธีใหญ่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะ ที่มีพระเกจิอาจารย์มากมายนะคะ ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยมานั่งร่วมปลุกเสกในครั้งนี้นะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างรุ่นนี้นะคะ ก็ตามชื่อรุ่นเลยนะคะ พี่ๆบูรณะอุโบสถนะคะ ก็คือนำรายได้ทั้งหมดนะคะ ในการจัดสร้างในครั้งนี้ เพื่อนำไปบูรณะอุโบสถนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่สามนะคะ ด้วยระยะเวลาผ่านมาอย่างยาวนานนะคะ ทำให้มีการชำรุดทรุดโทรมนะคะสำหรับวัตถุมงคลนะคะของ Luang Pu Toh นะคะ ถ้าเป็นรุ่นที่ทันหลวงปู่ปลุกเสกหรือหลวงปู่สร้างในเรื่องของราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะทำให้ท่านที่ศรัทธาแล้วก็อยากจะบูชาเหรียญ Luang Pu Toh หรือพระปิดตาของ Luang Pu Toh นะคะ ก็กำลังทรัพย์ไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ถึงจะเป็นพระใหม่นะคะพี่ๆ แต่ในเรื่องของมวลสารนะคะ มีในส่วนของเกศา Luang Pu Toh นะคะ แล้วก็มีผงพุทธคุณจัมโบ้สองมีพระศิวลีนะคะ มีปิดตาเกตมงคลปีสองสี่ มีพระปิดตาจัมโบ้ตะกรุดทองคำปีสามห้า มีพระปิดตาจัมโบ้ตะกรุดทองคำปีสามแปด มีพระปิดตาจัมโบ้ตะกรุดเงินปีสี่หนึ่ง มีพระปิดตาปลดหนี้ตะกรุดทองคำปีสามแปด มีพระปิดตาตะกรุดเงินปีสี่หนึ่ง มีปิดตามหาราบปีสามแปด มีสมเด็จแหวกม่านปีสามสี่ และผงพุทธคุณอีกมากมายเลยนะคะ ที่รวมนะคะ เป็นมวลสารอยู่ในรุ่นบูรณะอุโบสถนี้แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นผู้ให้ข้อมูลในเรื่องของมวลสารของพระผงรุ่นนี้นะคะ ก็อยากแนะนำพี่ๆนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ทันหลวงปู่นะคะ แต่ว่าการที่จะรวบรวมเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยทั้งหนึ่งร้อยแปดรูปเนี่ยมาปลุกเสกได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องเป็นรุ่นที่ใหญ่จริงๆ เป็นงานบุญจริงๆนะคะ ก็เล่นได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยราคายังจับต้องได้อยู่นะคะ แล้วมวลสารก็มีแต่มวลสารดีๆ แล้วก็เป็นมวลสารของ Luang Pu Toh ทั้งนั้นเลยนะคะ และวันนี้นะคะพระปิดตาที่มายนำมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีปิดตาดวงใหญ่จัมโบ้นะคะ มีปิดตายันดวงเล็ก ปิดตาปลดหนี้หลังยันนะ มีรูปเหมือนใบโพ มีปิดตาเงินล้าน หลังยันตรีนิสิงเหนะคะ มีพระผงศิวลีพิมพ์รูปไข่ มี เหรียญ Luang Pu Toh หลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีเหรียญโชคดีด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่องค์แรกนะคะ องค์แรกนะคะจะเป็นรายการที่สามนะคะ เนื้อผงเกสรตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะคะ ในส่วนของกล่องพระปิดตานะคะ จะเป็นกล่องใสแบบนี้เลยนะจะแยกกันที่ตัวกำมะหยี่ด้านในหน้ากล่องนะคะ ก็จะเขียนข้อความพระราชสังวราภิมลวงเล็บ Luang Pu Toh นะคะ รุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ พุทธาภิเษกหนึ่งมีนา หกหก นะคะ ปี หกหก วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดนะคะ รุ่นนี้ไม่มีการ run number นะคะพี่ๆ จะมีแค่ตัวเหรียญเท่านั้นนะคะที่ run number อ่าแล้วก็จะมียันนะแบบนี้นะคะ ให้พี่ๆสังเกตยันให้ดีนะคะ ยันตัวนี้นะคะ จะอยู่บนพระปิดตาทุกองค์เลยนะคะ พิมพ์ชัดเจนมากๆนะคะ มือมาครบนะคะ ใบหูเห็นชัดเจน เป็นเนื้อเกสรนะคะ เห็นมวลสารชัดเจนนะคะ ตะกรุดทองคำด้านล่าง หนึ่งดอกแบบนี้ สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชม ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นยันดวงใหญ่นะคะ ยันดวงใหญ่ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ Luang Pu Toh สวยงามนะคะ ผิวสวยมากๆเลยนะคะสำหรับกล่องนี้นะคะ ด้านหน้ารายละเอียดนะคะ ก็จะพิมพ์เหมือนกันทุกกล่องนะคะ เป็นใสเหมือนกันต่างกันกำมะหยี่ที่ด้านในนะคะ กล่องจะต้องมีสีและลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะคะ พี่ๆ ในอนาคตนะคะ เผื่อเราเพิ่งมาเห็นสัก สองถึงสาม ปีนะคะ เราจะได้มีจุดสังเกตนะคะ ว่าจะต้องเป็นแบบไหนนะคะมายก็พยายามจะให้พี่ๆได้เห็นรายละเอียด ให้เห็นรายละเอียดให้ครบนะคะ แนะนำพี่ๆนะคะที่บูชาไปนะคะ ถ้าเป็น พี่ๆท่านผู้หญิงหรือพี่ๆผู้ชายที่มือหนักๆนะคะ พี่ๆต้องแกะออกมาทั้งกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวองค์พระกับตัวกำมะหยี่แน่นมากๆนะคะ แล้วก็ค่อยแกะแบบนี้นะคะพี่ๆ นี่ก็จะเป็นจัมโบ้แบบไม่มีตะกรุดนะคะ ไม้ก็จะมีเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนะคะ สังเกตพิมพ์ให้ดีๆนะคะเนี่ยค่ะ มือใบหูเห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มียันนะแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันทุกองค์เลยนะคะ หลังก็เป็นยันดวงใหญ่แบบนี้นะคะ สวยงาม ไม่ต้องใช้กล้องก็คือเห็นรายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเนื้อใบลานจัมโบ้กันต่อนะคะ องค์ต่อมานะคะ องค์นี้ก็จะเป็นจัมโบ้เนื้อใบลานนะคะ ผิวดำเข้มเลยยันนะนะคะ ตอกในตำแหน่งเดียวกัน ยันเดียวกันทุกองค์นะคะ มือเห็นครบชัดเจนนะคะ ใบหูชัดเจน อันนี้เป็นเนื้อใบลานแบบไม่มีตะกรุดนะคะ ที่ไม่นำในส่วนของตะกรุด มาเยอะนะคะเพราะว่าราคาจองก็ค่อนข้างสูงนะคะก็เลยอยากจะได้ราคาเบาๆมวลสารดีแบบนี้นะคะมาให้พี่ๆได้บูชานะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดนะคะก็สามารถมาบูชากับไม้ได้นะคะหลังยันดวงใหญ่แบบนี้นะคะ สวยงามคมชัดมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปิดตาจัมโบ้นะคะไม้ก็มีมาให้แบบที่มีตะกรุดนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะแล้วก็แบบไม่มีตะกรุดนะคะจะมีเนื้อเกสรแล้วก็เนื้อใบลานนะคะรุ่นนี้ที่ทางวัดสร้างนะคะพระปิดตาจะมีแค่สองเนื้อเท่านั้นนะคะมีเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนะคะถ้ามีนอกเหนือจากนี้นะคะก็คือไม่ใช่ของที่วัดประดู่นะคะพี่ๆองค์ต่อมานะคะองค์นี้นะคะเป็นปิดตายันดวงเล็กเนื้อผงเกสรตะกรุดแปะตังนะคะอ่าสำหรับตะกรุดแปะตังนะคะก็คือผสมนะคะเป็นทองแดงผสมสังกะสีแล้วก็ผสมนิกเกิลนะคะรวมออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นตะกรุดแปะตังนะคะเหมือนตะกรุดเงินเลยนะคะแต่เขาเรียกกันว่าตะกรุดแปะตังนะคะตามใบรายการ อ่าอันนี้ก็จะเป็นยันดวงเล็กนะคะปิดตายันดวงเล็กเนื้อเกสรนะคะอ่าอันนี้ก็จะมียันนะนะคะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะองค์นี้นะคะก็จะเห็นพิมพ์ชัดเจนเลยนะคะ ใบหูนะคะมือติดครบนะคะ สวยงามมากอ่าในส่วนของตะกรุดนะคะก็มีเอ่อมีความมันวาวนะคะมีสีเงินนะคะ สวยงามนะคะองค์นี้องค์เล็กนะคะด้านหลังนะคะยันดวงเล็กแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ นี่ องค์ต่อมานะคะก็จะเป็นเนื้อใบลานนะคะรายการที่สิบเจ็ดเนื้อผงใบลานตะกรุดแปะตังนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน สวยงามนะคะองค์เล็กมากนะคะองค์นี้ด้านหลังนะคะยันดวงเล็กแบบนี้ สวยงามมากๆนี่ก็จะเป็นจัมโบ้นะคะยันดวงใหญ่ แล้วก็เป็นปิดตายันดวงเล็กนะคะขนาดแตกต่างกันนะคะสวยงามนะคะ แล้วแต่ว่าพี่ๆชอบองค์ไหนนะคะรายการต่อมานะคะรายการนี้เป็นพระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะคะ ปิดตาปลดหนี้ด้านหลังก็จะเป็นยันนะแบบนี้นะคะพระปิดตาปลดหนี้นะคะยันจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะโค้ดนะคะโค้ดยันนะก็อยู่ด้านหน้าแบบนี้เหมือนกันนะคะ ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะปลดหนี้หลังยันนะนะคะมีจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์เท่านั้นนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ตามใบรายการนะคะมีจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์นะคะ เนื้อใบรานปิดตาปลดหนี้นะคะ สวยงามมีโค้ดทุกเหรียญนะคะ Luang Pu Toh วัดประดู่ฉิมพีนะคะ นี่ สวยงาม เดี๋ยวเราไปชม รายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นปิดตายันดวงเล็กแบบไม่มีตะกรุดนะคะสำหรับรายการไม่มีตะกรุดนะคะมีจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์นะคะ อ่า ก็รายละเอียดเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆเนื้อเกสรนะคะด้านหน้านะคะสวยงามนะคะ พระปิดตา อันนี้ก็จะเป็นยันดวงเล็กนะคะแบบไม่มีตะกรุดนะคะ เนื้อใบลานนะคะ สวยงามนะคะยันติดชัดเจนนะคะ ยันดวงเล็ก ด้านบนนะคะเม็ดพระศกติดชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ หาโฟกัสให้พี่ๆเห็น สวยงามมากๆรายการต่อมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรูปเหมือนใบโพนะคะเนื้อเกสรมีจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์นะคะรายการนี้สวยมากๆเลยนะคะ Luang Pu Toh นั่งพิมพ์เต็มองค์นะคะนั่งสมาธิแบบนี้นะคะรูปเหมือนใบโพมีขนาดองค์เล็กแบบนี้เลยผิวสวยมากๆเลยนะคะมีเสน่ห์มากๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะองค์นี้ Luang Pu Toh นั่งสมาธิแบบนี้นะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังดำๆอันนี้น่าจะเป็น มวลสารนะคะพี่ๆนี่มวลสารเป็นก้อนเลยนะคะติดมาเยอะแบบนี้เลยด้านหลังนะคะเป็นยันนะแบบนี้เลยค่ะเลยนะคะยันนะที่อยู่ใน พระปิดตาด้านหน้านะคะอันเล็กๆที่เราเห็นนะคะอันนี้เหรียญรูปเหมือนใบโพก็จะเป็น ยันใหญ่ๆแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ตอก Luang Pu Toh ลงไปแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย เนื้อเกสรนะคะ แล้วก็มวลสารติดมาด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นมวลสาร เอ่อของผงใบลานหรือเปล่านะคะ สวยงามนะคะ องค์ต่อมานะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเงินล้านนะคะ แบบไม่มีตะกรุดนะคะจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์เท่านั้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาให้ดูรายละเอียดนะคะ พี่ๆ ปิดตาเงินล้านนะคะ เนื้อเกสรนะคะ แล้วก็มียันนะนะคะ ที่ด้านหน้าแบบนี้เลย มือใบหูนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ พิมพ์ชัดเจนนะคะ สวยงามมากๆอ่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเหนะคะ สำหรับเงินล้านนะคะ จะเป็นยันตรีนิสิงเหนะคะ ด้านบนนะคะ Luang Pu Toh ด้านล่างวัดประดู่ฉิมพีนะคะ อ่า สวยงามนะคะ สำหรับเงินล้านนะคะ ไมค์ก็จะมีทั้งเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะคะอันนี้ก็จะเป็น เนื้อใบลานนะคะ ปิดตาเงินล้าน ผิวดำเข้มชัดเจนเลยนะคะ พิมพ์ชัดเจน อ่ายันนะชัดเจนนะคะ สำหรับเนื้อใบลานนะคะ มีจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์นะคะ เท่ากันกับตัวเนื้อเกสรเลยนะคะ อ่า ยันตรีนิสิงเหนะคะ ด้านหลัง สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันเลยนะคะสำหรับขนาดนะคะ พี่ๆอันนี้เดี๋ยวไม้เทียบให้ดูนะคะ ด้านซ้ายนะคะเป็นพระปิดตาปลดหนี้ด้านขวาเป็นปิดตาเงินล้านนะคะ ตัวส่วนของปลดหนี้เนี่ยขนาดจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ตามภาพที่ไม้เทียบให้ดูแบบนี้นะคะ ใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะคะอ่า ก็ขนาดเขาจะใกล้เคียงกันนะคะ ก็เลยต้องขอนำมาเปรียบเทียบให้พี่ๆดูนะคะ เผื่อพี่ๆบางท่านนะคะ สงสัยนะคะ ก็จะได้ทราบในคลิปนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายเป็นปิดตายันดวงเล็ก ด้านขวาเป็นปิดตาเงินล้านนะคะ ยันดวงเล็กเล็กกว่าปิดตาเงินล้านนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นพระผงศิวลี พิมพ์รูปไข่นะคะ รายการนี้เป็นเนื้อใบลานแบบไม่มีตะกรุดนะคะ จำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน องค์นะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นพระศิวลีพิมพ์รูปไข่นะคะ พี่ๆ เป็นพระศิวลีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ มียันนะที่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ อันนี้จะเป็นของงานวัดจัดสร้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นยันนะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ Luang Pu Toh วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ให้ดูขอบนะคะ ให้ดูยันความสวยงามผิวพระนะคะ ชัดเจนนะคะ เป็นเนื้อใบลานนะคะสำหรับพระศิวลีพิมพ์รูปไข่นะคะ ไม้ก็มีมาด้วยกันทั้งหมดสองเนื้อนะคะเป็นพระศิวลีพิมพ์รูปไข่เนื้อเกสรไม่มีตะกรุดนะคะจำนวนการจัดสร้าง
นี้ก็จะ มีเนื้อ
ห้าพัน องค์นะคะ อันนี้ก็เห็นชัดเจนนะคะ เห็นยันชัดเจน เห็นพระศิวลีด้านหน้าชัดเจนเลยนะคะ เสน่ห์ของเนื้อเกสรนะคะ ก็คือ จะมีผิวที่สวยงามนะคะ แล้วก็เห็น มวลสารเห็นเนื้อชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะคะ ยันนะ ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ Luang Pu Toh วัดประดู่ฉิมพีนะคะ นี่ อยากให้เห็นเสน่ห์ของเนื้อเกสรนะคะ ส่วนตัวไม้ก็ชอบเนื้อเกสรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญ Luang Pu Toh หลังท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการพิเศษนะคะ ที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นนะคะ เป็นรุ่นบูรณะอุโบสถเหมือนกันนะคะ เป็น Luang Pu Toh หลังท้าวเวสสุวรรณนะคะสำหรับรายได้ในส่วนของการจัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพื่อสาธารณสงเคราะห์นะคะ ที่ทางวัดจะนำไปช่วยเหลือนะคะ โดยทุกรายการจะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด แปดพัน องค์ทุกรายการนะคะสำหรับรายการที่มายนำมานะคะ จะเป็นเนื้อเกสรแบบไม่มีตะกรุดนะคะ ต้องบอกว่าการกดพิมพ์ของเขานะคะของรุ่นนี้นะคะทำออกมาได้สวยงามมากๆนะคะทำให้ เห็นรายละเอียดของพระเนี่ยชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือตัวท้าวเวสสุวรรณนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นองค์ Luang Pu Toh ด้านหน้าแบบนี้นะคะ พี่ๆ เห็นรายละเอียดชัดเจนมากๆเลยนะคะ อ่าก็จะเป็น Luang Pu Toh พิมพ์เต็มองค์แบบนี้นะคะ ด้านหน้า อ่า มี ภาษาจีนนะคะ มีฉายาแล้วก็ Luang Pu Toh นะคะ ล้อมรอบไปด้วยอักขระยันต์นะคะ สวยงามมากๆนี่ก็จะเป็นเนื้อเกสรนะคะ ด้านหลังนะคะ เห็นท้าวเวสสุวรรณพิมพ์ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ลาภผลพูนทวี มั่งมีสีสุขนะคะ วัดประดู่ฉิมพี กทม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวยงามมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อใบลานนะคะจำนวนการจัดสร้าง แปดพัน องค์นะคะ รายละเอียดชัดเจนสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญรูปทรงจำปีนะคะ เป็นพระผงนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญ Luang Pu Toh หลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับพระผงเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เป็นเหรียญนะคะอ่าก็จะเป็นกล่องใสแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าข้อความนะคะก็จะเหมือนกันนะคะ ทุกกล่องนะคะ แล้วก็เปิดมานะคะ ก็จะเจอกับตัวเหรียญเลยนะคะ ทางวัดก็ใส่ถุงซิปมาแบบนี้นะคะอ่า นี่เดี๋ยวเรา มาแกะให้ดูเหรียญนะคะ รายละเอียด เป็นเหรียญจำปีนะคะ หลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ มีโค้ดนะคะ โค้ดนะนะคะ ยันนะตอกอยู่ทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ รายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์หรือตัวหนังสือนะคะ เหมือนกับพระผงเลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยงามนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆ หลังท้าวเวสสุวรรณ ปี สองห้าหกหก นะคะ ข้อความก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ลาภผลพูนทวี มั่งมีสีสุขนะคะ ก็มีทั้งแบบเหรียญนะคะ แล้วก็มีแบบพระผงด้วยนะคะ แล้วแต่พี่ๆชอบแบบไหนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้รายการต่อมานะคะ รายการนี้นะคะเป็นชื่อรุ่นนะคะว่าเหรียญโชคดีนะคะ เป็นรุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ เนื้อที่มายนำมาในวันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อนวะโลหะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของเหรียญโชคดีกันนะคะสำหรับเอ่อเหรียญโชคดีนะคะ ก็มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็กำมะหยี่สีส้มแบบนี้สำหรับเหรียญโชคดีนะคะ ก็มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดง และเนื้อนวะโลหะนะคะ แต่ที่มายนำมาวันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อนวะโลหะนะคะ แล้วก็ตัวเหรียญนะคะ จะมีการตอกเลขด้วยนะคะ ก็คือรันเลขไว้ที่เหรียญนะคะ ยกเว้นเนื้อทองแดงนะคะ ที่ไม่ได้รันเลขนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของเหรียญโชคดีกันนะคะ เหรียญโชคดีนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทเลยนะคะ นี่ อาจจะใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทนิดเดียวนะคะ เพราะว่ามีขอบเพิ่มมานะคะ เหรียญโชคดีนะคะ ก็เขียนคำว่าโชคดีไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนักกษัตริย์นะคะ ล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ รันเลขด้านหน้าสำหรับเหรียญนี้นะคะ หมายได้เลขหนึ่งศูนย์สี่เก้านะคะ องค์นี้ก็เป็นเนื้อนวะนะคะ มียันนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ แล้วก็มีโค้ดนะคะ ตอกทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ เป็นเหรียญชื่อเหรียญว่าโชคดีนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวพระปิดตา รุ่นบูรณะอุโบสถนะคะ วันนี้พี่ๆก็ได้เห็นกันครบทุกรายการที่ทางวัดจัดสร้างเลยนะคะ นี่นะคะมีทั้งเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ครึ่งองค์นะคะ แล้วก็มีพระปิดตานะคะ มีเหรียญโชคดี มีใบโพนะคะ แล้วก็มีพระศิวลีรูปไข่ด้วยนะคะ ครบทุกรายการที่ทางวัดจัดสร้างเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ อยากจะบูชานะคะ รบกวนพี่ๆนะคะ โทรเข้ามาหรือแอดไลน์นะคะ ตามเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ที่ไมค์ขึ้นอยู่หน้าจอตลอดทั้งคลิปที่รีวิวนี้เลยนะคะ ก็ทางร้านนะคะ รับประกันพระแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้แนะนำนะคะ อยากจะให้พี่ๆได้เลือกเก็บได้บูชากันนะคะ เพราะเป็นรุ่นที่พิธีปลุกเสกใหญ่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ที่ทางวัดไม่ได้จัดสร้างวัตถุมงคลนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่ทางวัดเนี่ยกลับมาจัดสร้างวัตถุมงคลนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ทันหลวงปู่โต๊ะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ามวลสารที่ทางวัดเนี่ยจัดหามาหรือว่าทำรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าเก็บอยู่แล้วนะคะ ได้ทั้งเกศาหลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็มีพระรุ่นเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะนะคะนำมาเป็นมวลสารของรุ่นนี้ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ย้อนกลับไปดูเหรียญเสมานะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เหรียญเสมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เป็นรายการคละเนื้อนะคะ มีเนื้อให้พี่ๆได้เลือกบูชากันมากมายเลยนะคะ แล้วก็สวยทุกรายการเลยนะคะ หรือถ้าชอบพระปิดตานะคะ ที่มารีวิวไปแบบนี้ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะจากอีกหนึ่งรุ่นนะคะ พี่ๆ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นเมตตาหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะ ก็พาเพิ่งปลุกเสกไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา คลิปต่อไปไมค์ก็จะมารีวิวเหรียญรุ่นนี้ให้ชมนะคะ ต้องบอกว่าสวยแล้วก็น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ไมค์ก็ไม่ได้นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองมา รีวิวนานแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้ก็จะนำกลับมารีวิวนะคะ เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะคะ
ขอบ
ถ้ามีคำพูดไหนที่มายพูดไม่ถูกต้องหรือใช้คำไม่สุภาพนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะญาติพี่น้องได้ชมบารมีของ Luang Pu Toh ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องวัฒนภักดี บารมีพระใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ